เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนา เช็คเงินเข้าบัญชีกันหรือยังนะคะ ประกันราคาข้าวโอนให้แล้วนะคะ วันนี้ชาวนากว่า สามจุดเจ็ด พันครัวเรือน ซึ่งก่อนหน้านั้นนายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้อัปเดต โครงการประกันรายได้ข้าวปีสี่ ซึ่งราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต หกห้าทับหกหก งวดที่ ยี่สิบห้า นะคะ โดยจะได้รับการชดเชยส่วนต่างในข้าว สาม ชนิด สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่แจ้งเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม โดยมีเกษตรกรได้รับการชดเชยตามข้อมูลของกรมส่งเสริมการเกษตรในงวดนี้จำนวน สามพันเจ็ดร้อยห้า ครัวเรือนนะคะ ส่วนต่างราคาข้าวแต่ละชนิดนะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ราคาเกณฑ์กลางตันละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง บาท พี่น้องเกษตรกรจะได้รับชดเชยส่วนต่างตันละ สี่ร้อยยี่สิบสองจุดสี่เก้า บาท ได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าจุดแปดสี่ บาท ข้าวเปลือกปทุมธานีราคาเกณฑ์กลางตันละ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสามจุดหนึ่งเก้า บาท เกษตรกรจะได้รับชดเชยส่วนต่างตันละ เก้าสิบหกจุดแปดหนึ่ง บาท ได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ สองพันสี่ร้อยยี่สิบจุดสองห้า บาทนะคะ ข้าวเปลือกเจ้ามีราคาเกณฑ์กลางตันละ เก้าพันเก้าร้อยยี่สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ บาท เกษตรกรจะได้รับชดเชยส่วนต่างตันละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ บาท ได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ สองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด บาท ข้าวเปลือกเหนียวนะคะ ราคาเกณฑ์กลางตันละ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ บาท ซึ่งสูงกว่าราคาประกันที่ตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จึงไม่มีส่วนต่างในงวดนี้นะคะ และท้ายสุดข้าวเปลือกหอมมะลิ ไม่มีราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเนื่องจากสิ้นสุดฤดูเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ โดยธกสจะโอนเงินให้แก่พี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ได้รับสิทธิ์งวดที่ ยี่สิบห้า ในวันนี้ก็คือ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มาอัปเดตความคืบหน้าประกันราคาข้าวตั้งแต่งวดที่ หนึ่งถึงยี่สิบสี่ และโครงการไร่ละ หนึ่งพัน นะคะ สำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว งวดที่ หนึ่งถึงยี่สิบสี่ มีเกษตรกรได้รับเงินส่วนต่างประกันรายได้แล้วกว่า สองจุดหกสามหนึ่ง ล้านครัวเรือนนะคะ วงเงิน เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบสามจุดเจ็ดสอง ล้านบาท และการช่วยเหลือโครงการไร่ละ หนึ่งพัน เกษตรกรได้รับเงินแล้วกว่า สี่จุดหกสี่สี่ ล้านครัวเรือน วงเงินกว่า ห้าหมื่นสี่พันยี่สิบจุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาท อัปเดตข่าวดีวันนี้ ห้า เมษายนนะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวนา เช็คเงินโอนเข้าบัญชีนะคะ ธกสโอนแล้วสำหรับงวดที่ ยี่สิบห้า เข้าบัญชีในวันนี้นะคะ